เคยไหม พูดเท่าไหร่ก็ไม่มีใครฟัง พูดอย่างไรก็ไม่มีใครรัก ไม่มีใครเชื่อ แต่รู้ไหม ในวิชาอาคมโบราณ มีหนึ่งวิชาที่ว่ากันว่า ใครได้ใช้ ลิ้นจะมีวาจาศักดิ์สิทธิ์
แค่เอ่ยปาก คนก็หลง แค่พูดจาเบาๆ ก็ทำให้คนคล้อยตามได้ทั้งใจ นี่คือ วิชาสาลิกาลิ้นทอง หนึ่งในสุดยอดคาถาเมตตามหานิยม ที่สืบทอดจากครูบาอาจารย์สายเขมรและอีสานโบราณ
ว่ากันว่า ใครได้ลงของได้ผ่านพิธีเบิกปากแล้วคำพูดจะมีอำนาจถึงขั้นสะกดคนทั้งห้อง เจรจาค้าขายดี มีคนเมตตาเอ็นดูรักใคร่จนถอนตัวไม่ขึ้น
อยากรู้ไหมว่าคาถานี้แรงแค่ไหน ใช้อย่างไรให้เห็นผลจริง ฟังให้จบ แล้วคุณจะรู้ว่า ลิ้นของมนุษย์ หากได้พลังจากวิชาโบราณ จะเปลี่ยนชะตาชีวิตได้อย่างไร วิชาสาลิกาลิ้นทอง เป็นหนึ่งในคาถาเมตตามหานิยมโบราณ ที่ถือกำเนิดจากสายเขาอีสานล้านนาและเขมรโบราณ โดยมีจุดประสงค์ให้ผู้ใช้มีวาจาอ่อนหวาน มีเสน่ห์เมื่อเจรจา พูดจาเป็นที่รักใคร่ของผู้ฟัง ใช้ได้ทั้งในการค้าขาย การเจรจาเรื่องความรัก หรือแม้กระทั่งในทางราชการ
บทคาถาสาลิกาลิ้นทอง สายโบราณ โอมสาลิกาลิ้นทอง สาลิกาอยู่ในโพรง กินน้ำผึ้งพระพายเจรจา ไหลลื่นดังทองคำ อันใดจะกล่าวจะพร่ำ ให้คนเขาฟังรักใคร่ เมตตาล้นใจ หลงไหลฟังคำ
เอหิเอหิ พุทธมะอะอุนะมะพะทะปิยังมะมะ ภาวนาตามกำลังวันหรือ7จบก่อนออกจากบ้าน
วิธีการใช้ที่สำคัญให้เห็นผลจริง ควรนั่งภาวนาอย่างมีสมาธิ พกตะกรุดสาลิกา หรือของเสริมเช่น รูปยันสาลิกา ห้ามใช้ในทางหลอกลวง เพราะผลจะย้อนกลับรุนแรง
ก่อนออกจากบ้านโดยเฉพาะวันเจรจาสำคัญ ค้าขาย พบรัก สมัครงาน ให้นั่งสมาธิและว่าคาถา7จบ เป่าลงน้ำแล้วดื่ม หรือเป่าลงฝ่ามือ ลูบหน้า ก่อนเจอคนที่ต้องการให้เมตตา ลงของ เช่น ตะกรุดสาริกาไว้ที่ลิ้นหรือใต้ลิ้นก่อนพูด
เรื่องเล่าประสบการณ์จริงจากผู้ใช้สายอีสาน พ่อคำดีแห่งบ้านหนองคูจังหวัดอุบล เล่าว่า แต่ก่อนเคยเป็นพ่อค้าตลาดนัด แต่ขายไม่ดีเลย จนได้คาถาสาลิกาลิ้นทองนี้ จากหลวงตาชุ่มสายเขมรแท้ หลวงตาลงตะกรุดไว้ใต้ลิ้น
และให้คาถานี้มาท่องทุกเช้า ไม่นาน คนเริ่มเข้าหา คุยด้วยก็ติดใจ ขายดีขึ้นเรื่อยๆ จนมีร้านเป็นของตัวเอง ทุกวันนี้ยังไหว้ครูทุกปี พร้อมสวดคาถานี้ก่อนเปิดร้านเสมอ
ความลับของวิชานี้ไม่สายโบราณ คาถานี้จะขลังยิ่งขึ้น หากผู้ใช้ไม่พูดจาหยาบคาย ต้องรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์อย่างน้อย 7 วันก่อนใช้ครั้งแรก หากได้ปลุกเสกในพิธีเบิกปาก โดยพระอาจารย์โบราณจะส่งอานุภาพมากเป็นพิเศษ
วิชาสาลิกาลิ้นทองนี้ เป็นแค่หนึ่งในคาถาเมตตามหานิยมอันศักดิ์สิทธิ์จากสายโบราณ ยังมีอีกหลายบทที่ขลังและแรงยิ่งกว่า ที่ไม่เปิดเผยในที่ใดง่ายๆ
หากอยากรู้บทถัดไป อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพราะตอนหน้าเราจะเปิดเผยสาลิกาเรือนทอง วิชาโบราณที่ทำให้คนรักหลง พูดอะไรมีแต่คนเชื่อฟัง
หากคุณมีแนวคิดหรือเรื่องราวอาถรรพ์ที่น่าสนใจ อยากให้เรานำเสนอ สามารถคอมเมนต์แบ่งปันกับเราได้เลย และคะแนนคลิปนี้คุณให้คนละกี่หัวใจดีครับ